สวัสดีค่ะ ทุกท่าน วันนี้เจ้ภรจะพามาลุยสายน้ำสไตล์บ้านนายรีสอร์ทกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ สายน้ำเย็นฉ่ำมาค่ะทุกคน เรามาล่องแก่งกัน ตามมาเลย ชอบไหมคะ เห็นไหมคะ สายน้ำกว้างใหญ่ใสเย็นเห็นตัวปลา ที่นี่สองข้างทางนี้ สองข้างริมน้ำจะเต็มไปด้วย รีสอร์ทแถวนี้เยอะ มีท่าล่องแก่ง กิจการนี้ผุดเป็นดอกเห็ดเลยค่ะ และที่รองลงมาคือ ชาวบ้านที่เขาไม่มีทุนทำแบบนี้เขาก็ไปดำน้ำหาของอะค่ะ เพราะว่านักท่องเที่ยวบางคนลืมถอดเครื่องประดับ ไม่ว่าสร้อยแหวนนาฬิกาอะไรพวกนี้ค่ะ มีคนแถวบ้านไปดำน้ำได้กันเยอะมาก เห็นแล้วน่าอิจฉา แต่คนที่ดวงไม่ดีก็ไม่ได้ ดำทั้งวันก็ไม่ได้อะไร คนดวงดีให้ได้สร้อยเส้นเบิ่มเทิม เหลือเชื่อว่ามันจะหลุด แต่มันก็อยู่ที่โชคของคนมากกว่า เห็นไหมคะ นี่คณะเพื่อนก็นำหน้าไปแล้ว เราตามหลังไปเรื่อยๆ ชอบอ่ะนานๆ ได้เล่นอะไรแบบนี้ ยิ่งที่เป็นบ้านเกิดเมืองนอนนี่ยิ่งชอบ ไปล่องที่อื่นเหมือนที่กาญจนบุรีที่ไหนก็แล้วแต่ที่ไป มันก็ความสุขไม่เหมือนกันเนาะ มาบ้านเราสนุกกว่า ได้คุยกับชาวบ้านสองข้างไปด้วย เดี๋ยวก็เข้าริมโน้นริมนี้ พายเรือไม่เป็นครับพี่น้อง <laughs> ชอบกันไหมเอ่ย สนใจติดต่อที่พักได้นะคะ บ้านนายรีสอร์ท มีหลากหลายสไตล์ให้เราเลือก จะเลือกเป็น บ้านพักทั้งหลังหรือเป็นห้อง หรือจะไปกางเต็นท์ นอนชมดาวชมเดือนก็แล้วแต่ชอบของแต่ละคน เพราะว่าบางคนก็ ไม่อยากพักในบ้าน อยากไปพักแบบ ชิลๆ ที่นี่ก็มีอาหารเช้าให้ด้วยนะคะ รวมกันอยู่ในค่าที่พักแล้วอะค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าสนใจ ติดต่อบ้านนายรีสอร์ทค่ะ หรือจะ พักที่อื่นก็แล้วแต่ค่ะ มีเยอะ มีให้เลือก หลากหลายสไตล์ หลายที่ หลายราคา แต่ส่วนมากก็จะอยู่ในโซนนี้ทั้งหมด นี่ปังก็ไปแล้วพี่น้อง <laughs> ดีไม่พลิกไม่คว่ำ <laughs> มาลุยมาเลย เอา <laughs> สนุกก็ละแต่ละคน นานๆจะได้หยุด หยุดยาวๆก็ลุยกันเลย โอ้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  <laughs> พลิกแล้วครับพลิกแล้วคว่ำไปแล้วหนึ่ง นี่แหละของมันจะตกก็อีตอนนี้แหละ แต่ส่วนมากคนที่ พายเขาจะเป็นเขาจะมีจังหวะ แต่จริงๆไม่สมควรจะใส่เครื่องประดับลงน้ำนะคะขอเตือนว่า อย่าใส่เลยไม่รู้จะไปอวดใคร ก็มีแต่พรรคพวกกันเอง ไว้อวดตอนอื่นดีกว่า ยิ่งยุคนี้ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีหายไปแล้วแย่เลยเนาะ นี่ อย่าลืมนะคะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้เจ้ภรณ์ด้วยนะคะ ช่วยแชร์ให้เยอะๆค่ะ อยากให้ที่เที่ยวบ้านเรา เป็นที่รู้จักของคนที่อื่นนะคะ บางคนก็ไม่ทราบว่าพัทลุงมีแบบนี้จริงๆมีเยอะ พัทลุงมีที่เที่ยวเยอะมาก มีภูเขา มีทะเล มีทุ่งนา มีทะเลสาบด้วย มีควายเลด้วยบ้านเรา มีปลูกข้าวในทะเลก็มีนะคะ ซึ่งที่อื่นหาไม่ได้ มีที่เดียวในเมืองไทย ต้องพัทลุงเท่านั้น มีข้าวสังหยดของดีเมืองพัทลุงค่ะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ อยากจะลุยแล้ว ดูภาพไปนะคะ ตอนนี้ไม่บรรยายแล้วค่ะ อยากสนุกจะแย่แล้ว ดูภาพไปเพลินๆนะคะ บายบายค่ะ